เกี่ยวใส่ก็บ่
โอ้คือมืดแท้ ฮะ
เกี่ยวใส่ก็บ่ได้อืมมันบ่คือเบ็ดยาวกูได้หรอที่ตัดไว้ใส่
ก็นั่นเด้อยู่ในเตานั่นเด้ เออ
เบ็ดยาวกูมัน โอ้โห
สวัสดีพี่น้องป้องไป สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องไปสำบายดีกันสุขสุขคน พ่อกับลูกนี่เฮ็ดหยังบาดนี่ เช้ามาพี่น้องพากันยากน้ำเลี้ยงน้ำง่ายแล้วล่ะ เฮ็ดหยังพ่อใหญ่อีแล้วสิอัน สิปิ้งปลาพะนะ ไปตลาดนัดได้หยังมาแหน่ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องเราไปได้ ได้สิ้นแสปลาคอมันมันปลาคอบ่ล่ะพ่อมันใหญ่แท้
แม่น
ฮะ มันปลาโดซะบ่ อันยายบนมามักรสดีไว้พี่น้องบัดนี้เราเลยว่าเราสิอันปิ้งจักจักตอนหนึ่งว่าซั่นว่าบัดนี้เหลือน่ะก็สิเอา มันบ่มีแดดตากพี่น้องก็สิเอาใส่อัน ตู้เย็นไว้เอาไว้แต่ทอดไปใส่บาตรใส่หยังแหน่ บัดนี้ก็นี่เราได้หอยมา หอยแมงภู่มาพี่น้องบัดนี้หอยแมงภู่มันปัดตายบัดนี้ เราบัดบ่เบิ่งเนาะผู้เฒ่าเนาะไปซื้อก็บ่รู้ว่าหอยตายหอยบ่ตายเป็นจั่งใด อันเราซื้อเขามัดใส่ถุงมายายบนละว่ามันเขานึ่งแล้วมันอ้าปากซอวอเซแวมาเนาะ <laughs> ไอ้แล้วละว่ามันคือบ่นึ่งหอยอันไอ้กูแน่ว่าซั่นว่าเอ้า เขาบ่ได้ได้นึ่งติคือยังมัดใส่ถุงอ้าปากซอวออยู่ว่ะบ่เหลวว่าซั่น เอามาเบิ่งอีหยังพี่น้องเอ้ยมันตายบัดนี้เฮามานึ่งมันก็ลิเหี่ยวลงติล่ะน้อยๆหนึ่งเราว่าโอ้ก็เสียดายเงินเด้ว่าซั่น ก็สิกินเป็นอาหารเช้าเมนูเช้าพี่น้อง บัดนี้ก็อันนี้แม่นหยังบัดนี้อันนี้ อันนี้ทอดหมูเหลือที่ยายบนทอดไปใส่บาตรมื้อเช้านี้ บัดนี้อันนี้เฮาก็สิปิ้ง เอาใส่เฮ็ดหยังพ่อมันนั่นนั่นเอานี่ใส่โลดนี่ เอากระตาออกแน่กระตาขยะออกแน่ไฟสิลวกเด้ พากันยับ พากันยับบนเฮ็ดกินออกมาข้างนอกในครัวมันมืดพี่น้อง มันมืดแล้วบัดนี้เทิงมันหัวฝนตกเบิดคืนมันเลยเป็นจื้นๆเป็นแบบว่าบ่เป็นตาอยู่บ่เป็นตาเฮ็ดนะ มันบ่สว่างสว่างบ่โล่งก็เลยพากันย้าย ย้ายอันบ่อนนึ่งข้าวออกมาพี่สินึ่งบ่อนพี่แล้วบัดนี้พี่น้อง เตากงเตาแก๊สเนาะก็มีอยู่ในหั้นก็มีอยู่ อยู่ในครัวในบ้านพ่อนั่นแล้วก็มีอยู่แต่ว่าหั้นมันบ่เป็นตาเฮ็ดแหม ก็เลยออกมาเฮ็ดบ่อนสว่างสว่างพี่เถาะ ถุงขยะเราก็ใส่ถุงดำไว้มีอันใดเศษขยะอันใดก็เอาใส่ไว้แล้วก็มันหลายๆก็เอา ใส่ซาเล้งไปถิ่มจ้าง บักจ้อยเอาไปถิ่มหลานเอาไปถิ่มให้ อันนี้ก็ เป็นฝาชีงมอันนี้ก็จะได้ซื้อใหม่แล้วล่ะห้างแล้ว อันนี้เป็นถุงมัม มัมขอนแก่นพี่น้อง หม่ำขอนแก่นยายบนขี่รถมาเมื่อวานนี่บ่ได้ลงดอกพอดีว่า แม่ค้าเขาขึ้นไปขายอยู่เทิงรถเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่เป็นหม่ำเป็นหม่ำเนื้อพี่น้อง ก็เลยซื้อมาฝากเลาเรามากินก็เลยซื้อมา สามสองร้อยสามร้อยนี่ล่ะก็เลยเอาฝากไปให้น้องเขยเราอยู่ทุ่งนานำอืมบัดนี้เฮาก็สิ นี่ล่ะปลาแดกบองแล้วก็ปิ้งปลาแล้วก็นึ่งหอยล่ะเมนูเช้ามื้อนี้พี่น้อง เอาตามใจพ่อใหญ่อี้เราอยาก ให้อันนี้เป็นทานก่อนจังสิปิ้ง มื้อวานนี่มาฮอด มาฮอดมาเห็นสภาพน้ำมื้อนี้เบิ่งบ่ได้เลยเด้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เลยเพราะว่าฝนตกแห้ง ลมแห้ง หกจะว่าใบไม้จะว่าขยะจะว่าขี้ดินขี้ดอนจะว่าอันใดเป็นอันใดโอ้ยว่าเบิ่งบ่จืด บัดนี้เดี๋ยวให้ฝนซาจังหน่อยนี่ยายบนสิได้เฮ็ดร่องน้ำเด้บัดนี้พี่น้องเพราะว่ามันหกแล้ว แล้วก็ไก่เคียแล้วก็น้ำทั้งเทิงเพิ่นไหลลงมาเนาะ มันก็ทังขยงขยะมาตันร่องน้ำ ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วให้ฝนซาก่อนยังสิเอาเสียมเอาหยังไปเซาะเซาะออก เห็นบ่ข้างโอ่งน่ะพี่น้องเห็นบ่น้ำมันจะไหลลงมาร่องนี่ ยายบนสิไป เซาะมาแตะพูนล่ะพุ่นตั้งแต่เลยโอ่งขึ้นไปพุ่นหนทางปากทางเข้าประตูบ้านเราพุ่น เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนพี่น้อง มื้อเช้าก็ไปใส่บาตรแต่ว่าหันเอาลงช่องเอาลงช่องใหม่ ยายบนเอาลงช่องใหม่พี่น้องก็เลย บ่ได้อัพให้เบิ่งบ่ได้ไปอันถ่ายอันคลิปไปใส่บาตรให้พี่น้องได้เบิ่งหลายมื้อแล้ว บัดนี้เดี๋ยวสิ สิเบิ่งอันนี้ให้บัดนี้ เอฟ ซี น้องเหมียว เอฟ ซี น้องเหมียวอย่าเขียนขึ้นฮอด ขึ้นฮอดเจ้าอันเจ้าเหมียวจมูกดำว่าซั่นว่า ฮัลโหล กันเลยเอายายบนไปเปิดไฟ ไปเปิดไฟแบตแบตไว้ตัวนี้ แบตโทรศัพท์ เอช เอฟ ซีทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว อยู่ดีสำบายเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ เอฟ ซี น้องเหมียวก็ได้ เอฟ ซี เอช ซี กับคันเลอร์เนาะ อยู่ดีสบายเขาก็อยู่ดีสบายพี่น้องอยู่ดีสบายอยู่นะคะเช้ามาเย่บนก็ให้อาหารเรียบร้อยเป็นอาหารเม็ดแล้วก็เป็นอาหารอ่าเป็นปลาทูนะคะเป็นปลาทู เบิ่งเบิ่งบนเขานั่งบนเขาสิกินอาหาร เฮาก็เอาไว้หน้าประตูด้านหลังนี่นะคะประตูด้านทางครัว เบิ่งเพิ่นกินแล้วเหลือแต่หัวปลาทูก็ได้ นี่ก็เป็นอาหารเม็ดของเขา ใส่กระปุกไว้ อันนี้ก็ <laughs> ปลาทูเหลือแต่หัวแล้ว อ่ะกินกินชอบอันไหนก็กินลูกเดี๋ยวยังค่อยกินอีกเบิดโตนึงแล้วเศร้ามันอีกเบิดโตนึงแล้ว เบิดโตนึงแล้ว เอามามามาโอ้ยบุญโอ้ยยายบุญไปเปิดไฟแฟลชบนใดเนาะนี่เนาะ เอาย่างไปใส่กับย่างน้ำเนาะอืม มาเร็วมานี่มานี่มานี่ มันมืดพี่น้อง นี่เลย come on come here come here come here now come here now come here น่ะพี่น้องเขาจะรู้เด้เออนั่นเขาจะนอนจองงองขึ้นฮอดเด้ขึ้นฮอดแม่ใช่ไหมคิดถึงแม่ใช่ไหมเนี่ย บ่ได้อยู่นำเขาหลายมื้อพี่น้องโอ้ยเขากับแบบเหงาเลยอ่ะเหงาเลยเด้ คันเลอ คันเลอเขาสิออกอาการก็อิชิแต่ว่าอิชิเขาจะเป็น แมวที่นิ่งนะพี่น้องเขาจะเป็นแมวที่นิ่งมากๆเลย อืมเอาทักทาย เอฟ ซี เร็วคิดถึงคิดถึงเจ้าหนูจจมูกดำใช่ไหมคิดถึงจมูกดำใช่ไหมใช่ไหมถามดู คิดถึงน้องคัลเลอร์ไหมคะ เอฟ ซี คิดถึงน้องคัลเลอร์ไหมคะ คัลเลอร์คิดถึงคุณแม่แม่ไม่อยู่ แม่บ่อยู่หลายมื้อเหงาเลยมันบ่ลูก เหงาเลย ทุกคนก็ถามหาเนาะอันยายบนคือบ่ทายอันน้องเหมียวให้เบิ่งแหน่ขึ้นฮอดเขาว่าซั่นเมื่อคืนนี่ก็นอนนำล่ะพี่น้องเขาก็นอนอยู่นี่ล่ะนะ เบาะของเขา นอนอยู่ข้างยายบุญนี่ล่ะ เอาผู้ใดมาเอิ้นหาเนาะบาดนี้พี่น้อง จ้าพี่น้องว่าหันมีอัน เพิ่นมาเอิ้นเพิ่นมาเอิ้นว่าอันสิอันเอาอันจิ้งหรีดบ่ว่าซั่นน่ะเพิ่นเอาจิ้งหรีดมาขายให้โลละร้อยยี่สิบบาทเพิ่นเห็นยายบนมักกิน ยายบนจะมากินอันนั้นไหมพี่น้องมากินอันจิ้งหรีดมากิน อ่าดักแด้อิหยังจังซี่นะ เออยายบนมักกินจังซั่นบัดนี้เพิ่นก็เลย ได้ยิน ว่ากินเป็นเพิ่นก็เลยเอามาเพิ่นก็เลยมาถามขายให้พี่น้อง เอาเจ้าน้อยก็สิได้ปิ้งอันนั่นกำลังกำลังกำลังไอ้ ไฟกำลังห้องแล้วพี่น้องกำลังห้องแล้วบัดนี้ ว่าหันยายบนเฮ็ดหยังแล่นไปอั่น พอดีว่าไป เพิ่นเอิ้นไปหาก็เลยไปคุยกับเพิ่นแล้วก็ ก็เลยไปเบิ่งหอยนำพี่น้องไปเบิ่งหอยพอดีว่าเห็นน้ำมันเหมือนมันเหมือนกับว่าน้ำมันจะเน่าน้ำจะเสียจั่งซี้นะ ก็เลยไปเปิดน้ำออกบาดนี้พี่น้อง เออ เอา ก็เลยเปิดน้ำออกสิเอาน้ำใส่ใหม่บ่อที่น้ำมันหลายแต่ว่า บ่อที่น้ำมันหลายแต่ว่าน้ำมันบ่เหม็นนี่ก็เฮาก็บ่เป็นหยังเฮาก็จะตักน้ำออกเพื่อว่า เอาคือฟ้าวปิดพ่อเขาบ่ทันได้ล้าง เพื่อว่าเฮาจะอั่นบ่ให้หอยมันไต่ออกน้ำน้ำระดับน้ำไหมพี่น้อง มันมีลูกน้อยแล้วเด้พ่อ ลูกน้อยหลายๆนี่เวลาปล่อยนี่ระวังเลยนะมันออกแล้วมันออกลูกแล้ว เวลาเราปล่อยเราก็ต้องระวังปล่อยน้ำมันสิไหลออกนำมันนี่
เออน้ำใส่เห็นน่ะ
อืมต้องล้างล้างล้างก่อนบ่แม่นสิเปิดแล้วเอาออกเลยเด้บ่แม่นเปิดแล้วสิปิดเลยเด้ต้องล้างเอาความ ความอันนี้มันออกก่อนให้น้ำมันใสพู้น อย่าฟ้าวปิด เดี๋ยวน้ำมาใส่ นี่พี่น้อง กองอีหลีอยู่นำขอบนำหยังพู้นเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง จับอยู่นำขอบนำหยังพู้นโอ้ยกล้องก็ได้บ่อันนั้นเลยนั่นพอเราปล่อยน้ำพอเราปล่อยน้ำออกมันก็จะไปกองอยู่ มันก็จะกองอยู่ข้างล่างอ่ะพี่น้องมันก็จะกองอยู่อันก้นบ่อ ฮะ มันก็จะกองอยู่ก้นบ่อคันเฮาอั่น โอ้ยหน้ากล้องก็ได้ มันก็ก่ออันใดน่ะมันก็ปล่อยปากมันลง อันนั้นบ่ทันได้เปลี่ยนบ่ต้องเปลี่ยนพร้อมกันดอกเพราะว่ามันบ่เหม็น อันไหนเหม็นก่อนเราก็เปลี่ยนออกก่อนจั่งค่อยบ่เปลืองน้ำเรา เอาพี่น้องจับซาบลาบอยู่ น้ำขอบ พอดีว่าเอาไอ้ซังมะพร้าวมาใส่นำล่ะซังมะพร้าวมันบ่บ่ทันได้เน่าปานใด ถ้าซังมะพร้าวเน่าแล้วมันก็สิบ่น้ำมันก็สิบ่เหม็นไวมันก็สิบ่เน่าไวดอกพี่น้อง แล้วบัดนี้มันก็จะเป็นอาหารของหอย ซังบักพร้าวแหน่ใบมะละกอแหน่เนาะใบบักฮุ่ง ตัวใดมันตายเราก็เก็บออกพี่น้อง มันก็บ่ค่อยตายดอกถ้าตายมันก็จะลอย ลอยขึ้นมาให้เราเห็น
เหยียบดีกา
เหยียบแล้วเหยียบแล้วแม้แต่ถ้าไฟแดงแล้วก็เอาลง นั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวยายอุบลจะเอาน้ำใส่ก่อนบาดนี้ ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ชีวิตวิถีบ้านๆของยายอุบลเนาะ เช้ามาก็ไปใส่บาตรใส่หยังแล้วก็มาอยู่กับนี่ล่ะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วก็อยู่กับ บ่อกบบ่อหอยนี่ล่ะพี่น้อง เออจะได้ถ่ายน้ำหอยก่อนบาดนี้ เดี๋ยวให้ฝนเซาตกเซาลง สิไปอั่นสั่งให้เขารอท่อให้ใหม่ เขาละรอท่อให้อีกจักสิบท่อพี่น้องสิเอาลงย่านนี้ ยายยายอุบลสิปรับพื้นที่ด้านนี้บัดนี้ด้านด้านติดกำแพงนี่พี่น้อง เพราะว่ามันก็มีห่มด้านหนึ่งบัดนี้เราก็สิเฮ็ดอ่าสแลนบังให้เขาด้านหนึ่งสิเอาลงจักสิบท่อแล้วน้ำก็สิเอาปล่อยลงมาข้างข้างครัวห้องน้ำทางนี้พี่น้องหั่นล่ะตามนั้นล่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดยายอุบลก็ขอบุญขอบคุณสิไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสิเอาน้ำใส่ปลาก่อนเด้อใส่หอยก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณที่ติดตามชีวิตยายอุบลเนาะ ชีวิตบ้านๆขอบคุณมากมายจ้าพบกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า